กับคนที่ไม่ไว้ใจไม่ได้มาเป็นเดือนเลยเหรอ เออ ถ้ารู้อย่างนี้มันจะมันจะรู้สึกยังไง ก็คือต่อไป คนเหล่านี้ไปติดต่อกับใคร ก็คงระแวงนั่นแหละครับ ก็คงระแวงอ่ะใครจะกล้า โทรไปพูดคุยกับคุณ วันนี้คุณอาจจะไม่ชอบคนนั้นคุณพูด ใส่เต็มที่เลยให้กับอีกคนหนึ่งฟัง แล้วต่อไปเดือนถัดไปคุณไปดีกันเอง ได้ขอโทษขอโพยกันเองแล้วส่วนตัว แต่ มีคนแอบบันทึกเสียงคุณขณะที่คุณโกรธกัน แล้วเขาก็ดูสถานการณ์ต่อไปอยู่ สิ่งนี้สามารถข่มขู่คนได้นะ มีคลิปไว้ สามารถที่จะแบล็กเมย์ใครได้นะมีคลิปไว้ สามารถจะทำลาย คนอื่นได้นะมีคลิปไว้ ถ้าคนในสังคม มีสันดานอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนของท่านสักคนสองคนมีสันดานอย่างเงี้ย ที่ท่านติดต่อกันอยู่เนี่ยวันหนึ่งท่านระบายโอ้ย คน คนข้างบ้าน คนข้างบ้านแย่มากเลยป้าข้างบ้านโอ้นิสัยไม่ดีแล้วไปพูดให้อีกคนหนึ่งฟัง แล้วถูกอัดเทปมาแล้วเอาเอาไปให้ป้าข้างบ้านฟัง เอาเวรกรรมแล้ว พินาศแน่แบบนี้นะครับดังนั้น นิสัยแบบนี้อย่ามีนะครับ คุณไม่ได้เป็นนักสืบคุณไม่ได้ที่จะ เห็นคนร้าย คนอะไรทำนองนี้ไปอัดเสียงเขาไว้เพื่อจะเอา ไปต่อสู้ในชั้นศาลนะดังนั้นคำ การอัดเทปเนี่ยเอาไว้ต่อสู้ในชั้นศาล นะครับ ในคดีอาญา ไม่มีเขาอัดเทปไว้เพื่อจะมาแบล็กเมย์มาทำลายใคร ในแบบนี้ไม่มีนะดังนั้นสิ่งเหล่านี้ใครเอาไป ไปพูดแบบไหนคุณก็ผิดครับคุณจะอธิบายให้ เอฟ ซี ของคุณ ฉลาดที่จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ฉันทำผิด ให้อภัยฉันนะเนี่ย แต่คุณก็ต้องยอมรับคุณต้องมาขอโทษขอโพยบุคคลเหล่านั้นเสีย จึงเรียกว่าเป็น ถ้าเป็นผู้ชายคือลูกผู้ชายเป็นผู้หญิงคือลูกผู้หญิง กล้าทำกล้ารับ แล้วก็ไม่ไม่ทำอีกต่อไปนะไม่ใช่กล้าทำกล้ารับ ต่อไปก็บันทึกเสียงใหม่ ไม่เอานะฮะ สวัสดีครับท่านอาจารย์นะครับแม่น้อยครับนะฮะ นะสวัสดีครับน้องมดดีไซน์นะครับสวัสดีครับคุณฮับบี้ครับนะครับสวัสดีครับคุณธนากรนะครับผมนะครับสวัสดีครับ นะครับคุณธนิดาครับสวัสดีครับผมนะครับ อ่านะครับอ่าน้องอ่าน้องรถคุณโรสนะครับ กุราพัทยาชาแนลนะครับนะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับน้องรถหรือคุณรถเรานะครับ ไปกดติดตามได้นะครับเพราะว่าอาจารย์จะไป StreamYard ในช่องของคุณรถประจำนะครับ ของคุณรถประจำนะครับแนวคิดของเรา เราไปตรงนั้นเพื่อจะ วิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองที่เป็นบวก เป็นประโยชน์ต่อคนที่ฟัง ให้เกิดความระวังในสิ่งที่เรากำลังอยู่ในโซเชียล สำคัญทีเดียวนั้น ช่องคุณโรสผมก็จะแวะไป นะครับถ้ามีประเด็นใดๆผมก็จะไปเข้าแสดงความ เห็นนะครับ ตลอดนะครับ ขออนุญาตแชร์ใช่ครับผมนะได้เลยครับนี่แหละฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราพูดสิ่งที่พวกเราพูดที่ช่องคุณโรสเนี่ย ใครเอาไปพูดเอาไปอะไรนะมัน จะเอาเอาไปอธิบายอย่างอื่นก็ให้อธิบายอย่างถูกต้องหลักการ เพราะการ บันทึกเสียงเนี่ยแอบบันทึกเสียงคนเนี่ยมันผิดกับคุณจะไปบอกถูกไม่ได้ ถ้าคุณเห็นว่าคุณผิด มันก็ต้องเกิดสำนึกสิ สำนึกคืออะไรคือขอโทษ กำลังทำให้คนอื่นเดือดร้อนคุณต้องขอโทษ ไม่ใช่คุณย้ำว่าฉัน ฉันทำผิดอะไรฉันผิดอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้นะนะครับดังนั้นสิ่งนี้คือเตือน อย่าหาว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่าหาว่า มาด่ามาว่า หรือมาสอนทำไมนะ จริงๆแล้วอยาก อยากให้ทุกท่านที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยให้ระมัดระวัง การที่จะมีเพื่อนจริงใจสักคนมันหายาก เพื่อนจริงใจจนไว้ใจที่จะโทรที่จะปรึกษาที่จะบอกสิ่งต่างๆของบุคคลอื่น นะครับ แสดงว่าเขาไว้วางใจ แสดงว่าเขาไว้วางใจ คุณจะทำลาย ความไว้วางใจ คนเหล่านั้นทำไม หรือคุณจะอัดเต็มไปหมดเลยถ้าต่อไปนี้ใครจะอยาก ใครจะอยากติดต่อคุณ ต่อให้คุณอ้างว่าไม่ทำแล้วครับแล้วใครอยากติดต่อคุณ จิตใจมันต่างจิตใจมันเกิดดับวันนี้คุณมีอารมณ์หนึ่ง อ พออารมณ์นี้มันก็ดับไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งเรามีหลายอารมณ์ เรามีโกรธมีไม่โกรธเรามีรักเรามีไม่รักเรามีชอบเรามีไม่ชอบ เต็มไปหมดเลยแต่ละวินาทีด้วยซ้ำนะครับแต่ละวินาทีเรามีเปลี่ยนความคิดไปเรื่อยๆ เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆ ไม่มีใครอยากแช่อารมณ์นั้นไว้เช่น เช่นโกรธคนใดคนหนึ่งในวันนี้โกรธมากเลยอารมณ์โกรธมาก ฉันจะลากความโกรธไปถึงปีหน้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก นะครับ คุณก็ต้องพบปะพูดคุยเปลี่ยนความคิดไปพูดเรื่องอื่นสาระอื่นงานอื่นกับบุคคลอื่นไปเรื่อยๆแต่ที่คุณกำลังโกรธคนเมื่อกี้อยู่มันหายไปแล้วมันดับไปแล้ว สามารถถ้ารื้อฟื้นคิดย้อนหลังมาได้ โอเค แต่ถ้าคุณคิดมาอ่ะวันนี้ วันนี้ฉันโกรธใครบ้าง พอไป ไปสรุปตอนตอนเย็นเออวันนี้ฉันไปฉันโกรธใครบ้างฉันด่าใครบ้าง เออฉันชื่นชมใครบ้าง ฉันอวยพรใครบ้าง อ่า มันก็จะมีหลากมันก็มีหลายกรรมนะครับ ดังนั้น สิ่งที่เราพูดโดยนี้ก็คือมีคนถามว่า เอ้ยเอ่อพวกเราทำผิดด้วยเหรอที่พวกเราแอบบันทึกเสียง <laughs> นะลุงก็ซวยไป ลุงก็ซวยไปลุงก็ไว้วางใจใครสักคนลุงเลยซวยเลย ครับ นะสวัสดีครับคุณ เอฟ จี จี นะครับผมนะครับนะครับ คุณกิตติคุณ ไข่ยำโคตรโคตรยำไข่ยำไข่โคตร ยำโคตรไข่ <laughs> อ่าถูกแล้วนะยำโคตรไข่นะนะครับคุณเดวิดดิมครับคนที่จริงใจของลุงคือคนข้างกายคือป้าเออนะ ถ้าจะให้เหลือคนเดียว ป้านั่นแหละจริงใจที่สุดต่อลุงป้านะถ้าจะให้เหลือคนเดียว ป้าคือคนจริงใจที่สุดต่อลุงป้า แน่นอนการอยู่กันมาก็มีผิดใจทะเลาะเห็นไม่ตรงกัน ยิ่งเห็นไม่ตรงกันยิ่ง ยิ่งอยากยิ่งเห็น ส่วนที่ทำให้อารมณ์เสียต่อกันมันก็จะเป็น เป็นประสบการณ์ ทำให้เราเออเราจะทะเลาะกันทำไมเรื่องแบบนี้อ่ะ เออทะเลาะไปก็เหนื่อยต้องมาง้อมางอนมานี่กันอีกเห็นไหมมันก็เป็นประสบการณ์นะครับ ดังนั้นคนที่เคียงข้างลุงป้าจริงใจลุงที่สุดก็คือป้า คนที่ ลุงป้ารัก นะครับ คนที่รักป้า ก็จริงใจต่อป้าเสมอ นะครับก็คือลุงนั่นแหละ โดยมีประสบการณ์ห้อมล้อมไว้ ทุกคนมีสิทธิ์ทำผิดทำถูก มีสิทธิ์คิดผิดคิดถูก นะครับ บางครอบครัวยิ่งทะเลาะกันลูกยิ่งดก <laughs> ถ้าการทะเลาะเกลียดกันแล้วมันไม่ดับลงเนี่ย มันจะมี มันจะมีลูกได้ยังไงเพราะเกลียดกันอยู่ เกลียดกันอยู่อ่ะเกลียดกันแบบวางไม่ได้เลยเนี่ยคืออารมณ์มันดับเกิดดับเกิดดับอย่างเงี้ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอ่ามันก็ธรรมดาเนาะ โดยเฉพาะครอบครัวนะครับนะ อย่าคิดมากกับสามีคนอื่นให้ถือว่าเป็นมิตรเป็นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดนั่งสมาธิกันบ้างนะจ๊ะจะได้มีจิตสงบทำบุญทำทานคิดถึงทำดีพูดดีมีแต่ ดีจ้ามีแต่ดีค่ะอย่าคิดมากฝากความหวังดีมาให้ทุกคนนะนะ นะอย่าคิดมากกับสามีคนอื่นนะครับโอ้นะ นะฮะ เอ่อนะครับอ่าฝากช่อง อ่า คุณรถเราด้วยนะครับ นะครับ ตอนนี้เรามีหลายท่านที่มีความคิดตรงกัน ความคิดตรงกันในสภาวะวิกฤตแต่ได้ความคิดตรงกันนี่มันหายากนะครับเอาจริงๆอ้าวตัวผมเองก็มี มีมีหลายคนที่คิดไม่ตรงกับผมนะ มันเขาเราก็เคารพกัน เราก็เคารพกันไม่ว่ากัน ความคิดไม่ตรงกัน มีนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เรื่องแต่ละเรื่องในสังคมเราเนี่ยแต่ละวันมันมีหลายเรื่อง มีสักเรื่องสองเรื่องที่เราคิดไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรมันอาจจะมีอีกสามสี่เรื่องที่คิดคิดตรงกัน อ่าดังนั้นอย่าเพิ่งไปโกรธกันอย่าเพิ่งไปอคติต่อกัน ในที่สุดเราก็จะเห็นตรงกันในบางเรื่องได้ นี่คือความสวยงามของความคิดคนนะครับเพราะว่าไม่มีใครคิดจะคิดเหมือนกันได้ทุกเรื่อง นะครับเห็นด้วยไหมครับนะครับแล้วก็ เวลาใดที่เราคิดเหมือนกันได้เรา เราก็จะมีความสุขเราเหมือนมีกัลยาณมิตร ในแต่ละอย่างนะครับดังนั้นไม่ต้องไปอาฆาตพยาบาทใครเลยนะครับเออให้อภัยกันเถอะไม่ใช่ว่าจะ เอา กูจะทำลายคนใดคนหนึ่งจนชีวิตจะหาไม่กูจะทำลายมันจนกูไม่ให้อภัยมัน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ผมว่าคุณจะอยู่ในโลกนี้ยาก คุณจะอยู่ด้วยความลำบาก ถ้าลุง ต่อสู้จนพ้นมลทินแล้ว การที่จะมี คนในครอบครัว ต่างๆที่เคยโกรธกันเขาจะมาเป็นเพื่อนกันเขาจะมา รักใคร่สามัคคีกันเนี่ย คุณจะต้องไปโกรธเขาด้วยไหม เออคุณจะต้องโกรธไหม ถ้าลุง เอ่อ เรียกว่าต่อสู้จนบริสุทธิ์นั้นเนี่ย สมมุตินะฮะ ทีนี้อยู่ที่ลุงป้าว่าเอ้ยเหนื่อยมาก การต่อสู้ในชั้นศาลนี่มันเหนื่อย ลุงก็อาจจะไม่เอาเรื่องใครก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของลุงป้า การต่อสู้ในชั้นศาลมันเหนื่อย ถ้าลุงจะฟ้องใครเนี่ยลุงก็ต้องหาเงินหาทองเพื่อต่อสู้ในชั้นศาลจ้างทนายอีก นะครับ เพราะลุง ถูกกระทำย่ำยีลุงมีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องได้ครับ แต่ มันต่อสู้กันมายาวนานเหลือเกิน การขึ้นลงขึ้นศาลจนลุงเบื่อแล้ว ต้องหาเงินต่อเพื่อจะไปฟ้องร้องคนอื่นสมมุตินะ ดังนั้นถ้าลุงป้าเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้ว ขอทำมาหากินต่อ นะไม่ต้องมาเหนื่อยไม่ต้องมาหา ถ้าจะฟ้องกี่คนกี่กรรมกี่วาระสามารถฟ้องได้หมดครับผมว่า ถ้าศาลยกฟ้องเนี่ย ก็แสดงว่า มีการกลั่นแกล้งให้ได้รับโทษรับโทษหนักบางอารมณ์บางวันเราก็บอกว่าเอ้ยลุงลุงเอ้ยฟ้องทุกคนเลย ใช่พวกเราพูดมันง่ายครับฟ้องทุกคนเลย แต่ลุงต้องหาเงินหาทองจ้างทนงทนาย แต่ละฟ้องไม่ง่ายนะครับ อาจจะได้สามศาลทุกคดีก็ได้ ถ้าเราถ้าลุงฟ้องบุคคลนั้นคนนี้ ถ้าเขารับสารภาพก็ว่ากันไปแต่มันต้อง บางครั้งก็ต้องต่อสู้กันสามศาล บางคนก็อาจจะ ด่าจริงแต่ดื้อ ไม่ยอมจะต่อสู้จนสามศาลก็มี ทั้งที่เขารู้เขาผิดนะ นะครับดังนั้นการที่จะฟ้องใครต้องไปหาหลักฐานครับลุงจะต้องไปจ้างคนตามหลักฐานต่างๆหรือไปจ้างทนายให้ตามหลักฐานต่างๆเก็บหลักฐานต่างๆลุงก็ต้องเสียเงินเสียทอง ไม่มีการทำทนายฟรีไม่มีการทนายเก้าบาทแปดบาทเจ็ดบาทไม่มีแล้ว ใส่เต็มสตรีม <laughs> ดังนั้น ทำไมไม่คิดล่ะครับว่าวันหนึ่งคนเราที่เหนื่อย ลำบากกายลำบากใจ เพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์มันก็เหนื่อยแล้ว ความโกรธระหว่างทางมันก็มีอีก แต่พอช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เอาใจไปผูกติดกับสิ่งที่โกรธคนนั้นคนนี้อยู่เนี่ยเมื่อไม่เอาใจไปผูกติดอยู่ อ่าอยู่กับลูกอ่ะอยู่กับหลาน สนุกสนานหยอกล้อหลานมีความสุขทำงานไปความคิดมันไม่ไปฝังอยู่กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น ความโกรธมันก็จะไม่มีในใจแล้วตอนนั้น นะครับ คนที่คนที่มีใจบุญนะคนที่ใจบุญสุนทานทำเพื่อสังคมเนี่ยจิตใจเขาจะไม่ตกอยู่ในอาฆาตพยาบาท จะตกอยู่ในเมตตาตลอดทั้งปีสมมติเนี่ย จิตใจคนเหล่านี้จะปล่อยวางได้ง่ายเออ ไหนๆเราก็มาถึงขั้นนี้แล้ว ไม่เป็นไรหรอกอ่ะ ก็ได้เมตตากันไปไม่ต้องผูกเวรผูกกรรม ครับ จิตใจคนที่เมตตาจะไปจบลงตรงนี้เสมอ ถ้าจิตใจอาฆาตแค้นทุกเวลาทุกชั่วโมงอย่างเงี้ย มันก็จะมีทางไปของมัน ลุงป้าไม่ใช่คนร้ายลุงป้าไม่ใช่คนชั่วคนเลวที่จะต้องปักใจไปนึกถึงแต่ความเกลียดชังคนใดคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา มันจะทำอะไรได้ครับถ้าคุณนั่งอยู่แต่ขังความเกลียดชังไว้ในใจ คุณจะทำบุญก็ไม่ได้เพราะคุณเกลียดชังคนอยู่ คุณจะไปใส่บาตรก็ไม่ได้เกลียดชังคนอยู่ คุณจะไปทำจิตอาสาไม่ได้คุณเกลียดชังคนอยู่ คุณจะไปช่วยเหลือชาวบ้านก็ไม่ได้คุณเกลียดชังอยู่จิตใจมันเกลียดชังเนี่ย จิตที่เกลียดชังอาฆาตพยาบาทจะเป็นจิตที่จะพาคุณไปทำบุญทำทานไม่ได้ แต่จิตใจลุงป้าไม่ใช่อย่างนั้น ลุงป้าอยู่ในการคิดดีทำดีอยู่อย่างนั้น มันก็จะทิ้ง มันจะทิ้งความคิดที่เกลียดชัง มันจะห่างเหินจิตความคิดที่เกลียดชัง นี่คือ สภาวะเห็นไหมคนที่ตามร้องเรียนลุงป้า หรือคนด่าลุงป้าอย่างนางยานจิตใจเขาเนี่ยจะไปทำบุญได้ยากครับ เขาจะหาแต่เรื่องว่าจะด่าด่าคนอื่นยังไง นะครับหน้าเขาจึงไม่ตึงนะครับเพราะแบบนี้ ความเกลียดทำให้หน้าเหี่ยวเฉาทำให้จิตใจฟอ จิตจิตมันสลดหน้ามันก็จะขมึงเกลียวอยู่อย่างนั้น อารมณ์มันจะทำให้ร่างกายเป็นไปตามอารมณ์ นะครับ นะดังนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญทีเดียวเนาะคุณ คุณจริยาครับผมกวงหูเวยจริยาครับ นะครับ คุณจินทิเลีย Good morning ค่ะอาจารย์พิรชัดกดไลค์ให้แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากครับ <laughs> ผมเพิ่งไลค์ครั้งแรกนะฮะ เมื่อกี้ผมทำคลิปแนะนำหนังไปนะครับก็ อา อาจจะตลาดหนังก็คงน้อยนะแต่ก็ คือผมไม่ต้องห่วงละคนดูมากดูน้อยผมอยากทำอะไรผมก็อัพขึ้น เผื่อจะไปตรงคนที่ชอบหนังแบบนั้นแบบนี้นะครับไม่มีทางเลือกแล้ว ยูทูบเบอร์ไม่มีทางเลือกนะครับเพื่อความอยู่รอดครับอะไรก็อัพอัพขึ้นไปเนาะนะครับใครอยากดู ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะครับ นะครับ หนึ่งชั่วโมงยังนะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับพอสรุปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แถไปไม่สะดวกหมายความว่าเราจะพูดเรื่อง มีคนเอาว่าเฮ้ย ปล่อยคลิปไม่ผิดนะปล่อยคลิปผิดด้วยเหรอผิดขนาดนั้นได้เหรอ มีคนพูดอย่างนี้นะฮะ เราก็จะพูดในทำนองว่า จริงๆแล้วเวลาจะแถเนี่ย คุณจะแถในสิ่งที่ เอฟ ซี ของคุณคงคิดไม่ถึงหรือ เอฟ ซี ของคุณอาจจะ เข้าไม่ถึงจุดที่คุณจะพยายามทำมันมันเป็นจุดที่มันอธิบายยากแบบนี้ มันเป็นจุดที่เข้าใจยาก แต่ถ้า เอฟ ซี ของคุณรู้ว่า ถ้าวันไหนคุณคุณลองถาม เอฟ ซี คุณก็ได้นะถ้าคุณจะแถเรื่องนี้นะแล้วคุณลองคิดที่ว่า เออ เอฟ ซี คะ ถ้าเกิดว่า เอฟ ซี มีคนไว้วางใจ ไว้วางใจแบบเชื่อใจตลอดเลยที่จะพูด อะไร ไม่ดีต่อคนอื่นได้แล้วก็เขาจะเหยียบไว้ เพื่อให้ฉันได้ระบาย เอ้ยคนนั้นนั้นนางคนนั้นแย่มากอะไรมาก นะครับแบบนี้ แล้วต่อมามารู้ว่าเขาอัดเสียงพวกเราไว้เนี่ยเขาอัดเสียงพวกเราที่กำลังพูดถึงบุคคลอื่นอยู่แล้วเขาเอาคลิปไปเปิดอย่างนี้ เอฟ ซี ว่า เขาทำผิดหรือเปล่าคะ ลองยกตัวอย่างแบบนี้สิ เขาจะได้เข้าใจมากขึ้น เขาจะได้กลับมาปกป้องหรือยืนเคียงข้างลุงป้ามากขึ้น นะครับยกตัวอย่างแบบนี้จบ นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันทำผิดแล้วก็จะได้หยุด ได้ขอโทษ หรืออยาก มีเขาเรียกว่าอะไร มันมันจมไม่ลงอ่ะ เกิดมาไม่เคยขอโทษใคร ฉันถูกเสมอ คุณก็พยายามอธิบายต่อไป แต่คุณฉลาดต้องอธิบายนะเดี๋ยว เอฟ ซี คุณรู้ทัน ถ้า เอฟ ซี คุณรู้ทันเขาก็ เขาก็จะไม่เอาอ่ะเขาก็จะไม่เชื่อใจคุณ ความลับใดๆของใคร เขาก็ไม่ปรึกษาคุณไม่ไปโทรไปหาคุณเดี๋ยวจะกลายเป็นหลักฐาน นะเอามาเปิดภายหลัง วิธีการอธิบายจริงครับถ้าเป็นอย่างนี้มันแถไม่ได้หรอก มันแถไม่ได้นะนะครับสวัสดีครับ คุณพุทธครับผมนะครับคุณสมเกียรติครับสวัสดีครับอาจารย์และทุกท่าน เป็นผู้ฟังที่ดีขอบคุณมากครับนะฮะดังนั้นเราพึงระวังนะครับผมนะครับ อย่าไปทำอย่างนี้นะครับ นะครับยกเว้นคุณบันทึกเสียงตัวเอง <laughs> นะ นะครับคือเราจงเป็นคนที่ คนที่ไว้ใจเราเนี่ย ให้เขาสมปรารถนา การที่จะมีคนมาไว้ใจใครมันยาก เราต้องทำตัวเองให้เป็นบุคคลที่ สมแล้วที่เขาไว้ใจเราเราจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง เราจะไม่ทำให้เขาเดือดร้อน คนที่จะจริงใจเนี่ยมันหายาก นะครับ ถ้ามีการอัดเสียงคือผิด เพราะคุณไม่ได้ฆ่าคนนี่เธอนี่ฉันเพิ่งไปฆ่ายายข้างบ้านมาเนี่ย โอ้โหเหนื่อยมากเลย เออ คุณจะทำไงอ่ะมันเป็นอาญาแล้วคดีอาญา ถ้าเกิดว่า คนนี้เขา เออเขากำลังหาคนร้ายอยู่เนี่ย คุณจะทำยังไง ถ้าคุณได้ยินปุ๊บเฮ้ยฆ่าคนนี่ว่ะกูอัดไว้ก่อน เพื่อเป็นหาคุณ คุณธรรมให้กับคนตายเอออันนี้ แต่คุณไม่สามารถเอามาเปิดได้ครับ แต่คุณเอาไว้ เผื่อญาติพี่น้องเขาหาคนฆ่าไม่ไม่ได้อะ ตายฟรีแน่คุณก็ อ่าเอาไปมอบให้ตำรวจก็ได้ฮะไปมอบให้ญาติ ไม่ ไม่ประสงค์ออกนามก็ได้ เพราะว่ามันเป็นคดีอาญา เออ ก็ไปมอบให้ตำรวจหรือไปมอบให้ ญาติญาติก็ได้ กรณียกตัวอย่างเฉยนะว่าการ การกดแบบนี้เพราะว่าคุณเห็นว่ามันมีการฆ่าคนตาย เป็นหลักฐานชั้นดีได้หรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับ แต่เรื่องไว้วางใจแบบอื่นเนี่ย นะครับเรา ทะเลาะวิวาทกันการพูดนินทากันอะไรกันเนี่ย แล้วอย่าไปบันทึก นะครับมันจะเป็นผลเสีย คนทะเลาะกันคนเกลียดกันขนาดไหนครับ จิตใจ ที่เกลียดกันอยู่เนี่ยไม่เกินเย็นนี้ก็หมดไปแล้วครับ ไม่เกินเย็นนี้ก็ดับไปแล้วจิตใจที่โกรธเกลียดกันน่ะ หรือเขาไปพูดคุยทักทายกันปกติแล้วขอโทษขอโพย หลังจากนี้ เขาดีกันหมดแล้วคุณยังไปบันทึกเสียงตอนเขาด่ากัน นี่คือมันไม่สมควร ดังนั้นก็เลยอย่าทำแบบนี้เลยครับอย่าทำถ้ามีเพื่อนระบายถ้าเพื่อนที่เรารักเราเรา เขาไว้บางเขาไว้วางใจเราเราไว้วางใจเขาเนี่ย ถ้าเขามาระบายให้ท่านพยายามที่จะ เหมือน ฟองน้ำที่ซับน้ำน้ำเขาเนี่ย ซับไว้ซับเสียงซับอะไรก็แล้วแต่ ด้วยการไม่ไม่โต้แย้งนะครับให้เขารีบระบายให้ไวที่สุดท่านแค่ยอมรับรับรู้ในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ เออเอออ๋อเหรอเอออืมอืมอย่างเงี้ย ความเกลียดของเขามันจะมันมาซับอยู่ลงที่เรา แต่เราไม่ไปโกรธตามเขานะโอ้เออเหรออืมอาจจะเป็นอย่างนั้นมั้งอย่างนี้มั้งถ้าแย้งได้เฮ้ยใช่หรือเปล่า อ่า ได้ได้ยินกับหูหรือเปล่าได้ยินเห็นกับตาหรือเปล่าเออโอเคเออเออโอเครับทราบรับทราบ เขาก็จะหายเครียด ได้ระบาย ส่วนเหตุผลเราก็ต้องมีด้วยว่า เช่น เหตุนี้เราเห็นแล้วว่าคนคนนี้กับคนคนนั้นมันจะนำไปสู่การเกลียดชังกันน่ะ ท่านก็ต้องมีอุบายในการเฮ้ยจริงหรือเปล่าได้ยินมาเนี่ยมันใช่ไหม อันนี้คือการคิดดี กับเขาด้วยว่าเออเราไม่อยากให้เขาไปผิดใจกัน แต่เราก็อืมอืมอ๋ออ๋อฟังไปก่อน ไม่ใช่ กูอัดก่อนนะ กูอัดก่อนนะ กูอัดก่อนนะไม่ได้นะนะ นะดังนั้นประสบการณ์นี้ลุงก็จะได้มีประสบการณ์เพิ่มนะครับว่า มีคน ที่ไว้วางใจก็อาจจะทำให้เกิด ความพังได้นะครับ ดังนั้นอย่าทำนะครับนะครับขอบคุณทุกท่านเลยเนาะก็ให้ความคิดคุณไพลินครับนะฮะคุณซียูนะฮะคุณ ดับเบิลยู เอช โฟน นะครับ คุณเบียร์สิครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณจินตนานะครับผมนะครับ นะฮะ คุณคุณยายสุราชนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจช่องอาจารย์นะครับ อ่าเย่ได้ห้าร้อยไลค์แล้ว <laughs> ดีใจขอบคุณมากๆครับนะฮะ ยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆอาจารย์จะอยู่ได้ก็ ด้วย ทุกท่านนี่แหละครับนะช่วยมาดูและมาเป็นกำลังใจเนาะนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่พูดไปนะฮะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเรามาพูดไม่ใช่ทำให้ท่านไปโกรธเกลียดใครนะครับ เราพูดเพื่อจะอธิบาย คนเรามันมีมันมีอีโก้ คนคนเรามันมีอีโก้ หรืออัตตา ภาษา ทางการในภาษามนุษย์ก็เรียกว่าอีโก้ที่เป็นทฤษฎีหนึ่งของ ของคนทางจิตวิทยาคนหนึ่งเขาใช้หลักฐานของเขาใช้คำว่า id ego super ego นะครับ มันก็เลยใช้มาเป็นทางด้านอารมณ์ความรู้สึก นะครับ ความอยาก ความอยากได้ความอยากอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอีโก้นะครับ แต่ภาษาบาลีคืออัตตายึด ตัวตนตัวกู อัสมิมานะ เข้าขั้นดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามคนอื่นบางครั้งก็ดูถูกตัวเอง มันเป็นกิเลสนะครับนะฮะดังนั้น อยู่ที่ไหนอยู่ชุมชนใดให้เขารักใคร่สามัคคีกัน อยู่ให้อยู่ให้เอ่อเขาเรียกว่า อยู่แล้วคนคนเหล่านั้นดีใจถ้าเราอยู่กับเราอยู่กับเขาเนี่ยอยู่ให้เขาดีใจเวลาเราจากไปเนี่ยให้เขาคิดถึง มีพบก็มีจากถ้ามันต้องจากเราต้องจากไปด้วยดีให้เขาคิดถึง ไม่ใช่จากไปแล้วมาด่ามาว่าย้อนหลัง ครับมันไม่ดีเนาะ นะครับ คนที่มี สัญชาติตรงซื่อสัตย์ กตัญญูไปอยู่ที่ไหน มีแต่คนรัก จากไปมีแต่คนคิดถึงนะครับ ทำไมไม่ชอบแบบนี้ล่ะศัตรูก็น้อยด้วย นะครับ เมื่อวานลุงยังชมอาจารย์อ๋อเหรอฮะต้องขอบคุณมากเนาะคืออาจารย์อยากให้ เอฟ ซี ที พี รักกัน แต่ถ้ามันมีเหตุมันไม่ลงตัวแล้วก็พยายามมามองว่า มันเป็นเพราะอะไรเนาะนะครับเราต้องยืนเคียงข้างกันไปอย่างนี้นะครับ อ่าผมได้ยินอยู่ที่ว่าผมไปถ่ายตลาดนัด พอผมไปทักอ่ะ ผมดูอาจารย์ไปดู ไปดูตลาดอยู่นะครับโอ้โหพอได้ยินก็ไปไงโอ้โหมีความสุขทีเดียว <laughs> นะโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะก็ฝาก ติดตามชมทุกช่องนะครับ ทุกช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ของพวกเราเนาะคุณจินาบอกว่าไปทำธุระครับนะคุณทันทิชานะครับอาจารย์ก็จะขอตัวลงด้วยเนาะคุณ เอ็ม เอ็ม นะครับ คุณอมรรัตน์นะครับคุณออฟบ๊อบนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องมนตรีนะครับนะครับ คุณโรสนะครับที่มา อ่ามาทักทายเป็นกำลังใจครับคุณหนูแดงนะครับนะครับคุณพยาวนะครับคุณซินทิเรียนะครับนะครับขอบคุณมากครับที่มาแสดงความเห็นนะครับเพื่อให้พวกเราอ่านกันเองนะครับหรือบางท่านอาจารย์ไม่ได้อ่านทั้งหมดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ นะครับคุณสิริพรคุณเบนนะฮะคุณกอบการนะฮะนะครับ คุณไพรินคุณซียูนะครับคุณยายสุราชนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านนะครับนะขอท่านมีความสุขความเจริญนะครับผมวันนี้วันจันทร์ด้วยเนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะฮะติดตามฝากติดตามวิดีโอต่างๆที่อาจารย์จะผลิตขึ้นด้วยนะครับสวัสดีครับ